ขวามาพี่มันจะมาดมพี่แล้วมันกำฟุตฟิตพี่อยู่ นก พี่เลี้ยงนกไว้ทำไม พี่เลี้ยงนกไว้ทำไม
อ้าว
ซ้ายมาซ้ายมา ดม
One enemy remaining.
เรียบร้อยพี่จะพี่จะครอสให้พวกเราได้หรือไม่ พวกเราตื่นเต้นมาก พี่ต้องทำได้ น้องเชื่อเอ้ยพี่โดนแล้ว พี่
มาแล้ว
ตัวน้องน้องเชื่อพี่มินมันอยู่ขวามันอยู่ขวาสไปร์เฮ้ยสุดยอดมากพี่อยู่โคตรเก่งเลยเนี่ย
ร้องไงปะ
มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
สกายเวลหนึ่งสกายเวลหนึ่ง
เมียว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 
ทุกคนโปรดทุกคนโปรดทราบสกายเวลหนึ่งแจ้ง warning warning เหตุด้วยด้วย
เวลหนึ่งจริงไหม
เลนาเวลสิบ
warning warning เหตุอันตรายสกายเวลหนึ่ง
เร็วกว่านี้
อย่างโยนมันใส่พี่
ไปสี่ไปสี่ไปสี่
เขาไปสี่โมงไปไหน
ผมไปเบสผมไปเบส
พี่โมไปมั่ว
Right then. Let's go kill them.
พี่โมไปมั่วเลย
แมวมันทำท่าเหมือนจะ
สงสัยมากว่าทุกคนจะมีปืนไกลไปทำไม ถ้าจะมาเดินตามตูดกูได้ต้อยแบบเนี้ยยิงมัน กูสงสัยมากว่าทุกคนจะมีปืนไกลไปทำไมถ้าจะเดินตามตูดมัน
กูขำคนถือลูกซองนำหน้าถือคนนี้เดินตามหลัง
กูเห็นแล้วกูเครียดไอ้เหี้ย กูจะเอาลูกซองไปยิงวัดยังไงอะไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนเป็นปืนพกเลยจังหวะนั้นไอ้เหี้ยกูซื้อ Sheriff มากูใช้เลย
กูก็คิดว่าเออมึงเปลี่ยนปืนแล้วอ๋อยังยัง
คนเดินถือโอดินสามคนมายืนตามต้อยๆคนถือลูกซองกูจะเอาอะไรไปวัดเขาไอ้เหี้ยรอกูตายแล้วค่อยออกมายิงกันหมดนะดูทรง
ใช่
แม่
ไม่โดนเลยว่ะขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
Don't worry, I'll be right behind you.
เนี่ย
อีกแล้วเป็นไรกับกูบ้างปะเฮ้ยจังหวะนี้แหละเป็น
หลังวะ
กระสุนหมดหนีแม่ เออปืนกระสุนหมดไอ้เหี้ยเอามาดิดิ
ซ้ายขวาเลยมัน
กระสุนหมดทุกปืนเลย
โอ้ยน่ากลัวมาก
มันเอาวิ่งไปทิ่มหลังมึงแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยแต่แต่ได้โชว์โหดอย่างน้อย
Don't worry, I'll be right behind you.
น่าจะเห็นนะ
Wall raised.
มิดอะ
แต่ไปก่อน
ไม่รู้
เอา
เงียบอยู่นะ
เอเลยเอ
กูจะบ้ากับพี่มิน
กูกูคายเอฟเฟกต์
เจตนาฆ่ากูชัดเจนอะไอ้เหี้ย
เอเลย
กูจะบ้ากับพี่บินไอ้เหี้ยพี่บินแม่งไม่ให้ที่ยืนกูในแบบสังคมเลยไอ้เหี้ยพยายามไล่ที่กูทุกทางเลยไอ้เหี้ย
โยนไม่ถึง
ปืนสวยมาก่อนเนี่ย
โอ้โหด้วย
ไหนวะข้างในมีตัวหนึ่ง
มีแค่เฟสใช่ไหม
Still waiting.
ไว้
อะไรกันวะเนี่ย
นะ
ไอ้เหี้ยโดนเจ็บเลยล่ะ
กู
One enemy remaining.
เก่งมากไอ้นี้
เออแล้วไปโดนหัวกูได้ไง
This is less than ideal.
กูจะบ้า
มีแต่ปัญหา
ไอ้หัวหลบแล้ว
No fire.
มีแต่ปัญหา
โดนแต่ละเวแต่ละเดย์ที่โดนที่ไหนเลยมันก็ไม่
มีแต่ปัญหามึง
Switching sides.
พี่ซีสอน
ไอ้เหี้ยกูหัวโยกหลบแล้วไอ้เหี้ย
I'm not tired.
แบบงง
ยังยิงหัวสกายไม่ได้
อยู่ไม่แอนหาย
บ่นเยอะจังเลย
ดูแต่ละอย่างเลย
skill แม่งก็เท่าเดิมไอ้เหี้ยมึงอะไรที่ไม่พอใจ
มันแพงมันแพงไอ้เหี้ย
That works.
กูซื้อปืนใหญ่ไม่ได้เนี่ย
เราสองกูซื้อปืนใหญ่ไม่ได้อีวาอี
เหรอ